ใครใช้แอปธนาคารอยู่ดูคลิปนี้ด่วนค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกัน ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะมาเตือนคนที่ใช้แอปพลิเคชันของธนาคารอยู่นะคะ เช็คกันดูนะคะ ตอนนี้ใครมีแอปธนาคารอะไรบ้าง มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ บางคนมีหลายแอปเลยค่ะ ดังนั้นห้ามพลาดนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบดูเสร็จแล้วนะคะ กดแชร์ออกไปด้วยนะคะ วันนี้รัฐมาย้ำเตือนนะคะ แล้วก็แจ้งผู้ใช้ Mobile Banking หรือว่าแอปพลิเคชันธนาคารทุกคนเลยนะคะ ถ้าเรานะคะไม่อยากตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ไม่อยากโดนดูดเงินนะคะ ถ้าอยู่ในกลุ่มนี้รีบทำด่วนค่ะ ข้อมูลจาก Facebook Fanpage ไทยคู่ฟ้านะคะ ได้ย้ำผู้ใช้ Mobile Banking ทุกคนนะคะ ปัจจุบันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ อยู่ระหว่างผลักดันมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือภัยออนไลน์นะคะ ซึ่งในส่วนของภาคการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.นะคะ ประสานธนาคารรัฐ และก็เอกชนนะคะ ปรับปรุงระบบความปลอดภัยให้ผู้ใช้แอปพลิเคชันธนาคารบนโทรศัพท์มือถือ หรือที่เรียกว่า Mobile Banking นะคะ ใครที่โอนเงินตั้งแต่ 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ หรือโอนเงินรวมนะคะ 200,000 บาทต่อวัน หรือโอนเงินรวมนะคะ 200,000 บาทต่อวันขึ้นไปนะคะ ติดต่อสาขาธนาคารด่วนนะคะ เพื่อสแกนใบหน้าเป็นฐานข้อมูลช่วยตัดวงจรภัยออนไลน์นะคะ ซึ่งดำเนินการแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ธนาคารแต่ละแห่งนะคะ จะให้ผู้ใช้บริการ Mobile Banking ทำการยืนยันตัวตนไปตลอดเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มดำเนินการจัดการนะคะจำกัดวงเงินผู้ที่ไม่ได้ดำเนินการยืนยันตัวตนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนเนี่ยก็จะยังทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันได้ แต่การโอนเงินต่อครั้งนะคะ จะไม่สามารถ โอนได้นะคะ ถ้าใครโอน 50,000 ต่อครั้งขึ้นไป หรือโอนรวมเยอะๆนะคะ ต่อวันเนี่ยโอนรวมแล้วเนี่ยไม่เกิน 200,000 นะคะ ยังใช้ได้นะคะทุกคน ส่วนคนที่ไม่ได้ใช้ Mobile Banking นะคะไม่ได้มีแอปพลิเคชันธนาคาร ก็ไม่ต้องดำเนินการยืนยันตัวตนดังกล่าวนะคะ และยังสามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอื่นๆของธนาคารได้ตามปกติเลยนะคะ อย่างเช่น การโอนเงินผ่านตู้ ATM นะคะ สาขาธนาคารหรือว่า Internet Banking โดยไม่ถูกจำกัดวงเงินตามจำนวนที่กล่าวมานะคะ ทีนี้นะคะเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะ ว่าเรามีข้อมูลใบหน้าที่ธนาคารหรือยังนะคะ ตอนนี้เนี่ยสามารถเช็คผ่านแอปได้แล้วนะคะ ก็จะมีธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ ธนาคารกสิกรไทยนะคะ หรือธนาคาร TTB นะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ธนาคารธกสแล้วก็ธนาคารออมสินนะคะ ข้อมูลตรงนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลณวันที่ 30 พฤษภาคมค่ะ ในส่วนของธนาคารกรุงเทพกรุงไทยนะคะโก้นะคะ ในกลุ่มนี้นะคะก็อยู่ระหว่างการดำเนินงานปรับแอปพลิเคชันให้เราตรวจสอบได้นะคะ ว่าเรามีข้อมูลใบหน้าแล้วหรือยังรวมไปถึงธนาคารบางแห่งนะคะ ก็แจ้งเตือนไปยังลูกค้านะคะ ที่ยังไม่มีข้อมูลใบหน้านะคะ โดยการส่งข้อความไปนะคะ หรือส่งอีเมลไปแจ้งเตือนให้แล้วนะคะ ว่ายังไม่มีการอัปเดตข้อมูลใบหน้านั่นเองนะคะ ใครอยู่ในกลุ่มที่จะต้องไปยืนยันตัวตนนะคะสแกนใบหน้าที่ธนาคารบ้างนะคะ หรือใครมีข้อมูลอยู่แล้วนะคะ เช็คกันอย่างไรอยากแชร์ให้ผู้ติดตามของเราได้อ่านอย่างเป็นประโยชน์นะคะ คอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้ หรือมีคำถามอะไรบอกกันไว้เลยนะคะ เกดอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วเดี๋ยวทำคลิปมาตอบให้ทุกคนได้ฟังนะคะสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากทุกคนกดแชร์คลิปนี้นะคะออกไปเตือนพ่อแม่พี่น้องของเราด้วยนะคะ บางท่านยังไม่ทราบนะคะ บางคนเนี่ยมีกิจการนะคะ ขายของออนไลน์อยู่นะคะ มีการโอนเงินจำนวนมาก อย่าลืมที่จะไปทำกันด้วยนะคะ ฝากเตือนกันไปด้วยก่อนที่ธนาคารนะคะ จะดำเนินการอย่างเข้มงวดนะคะ แล้วเราก็จะโอนเงินเยอะๆไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นปัญหาต่อการดำเนินธุรกิจของเรานั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารจากเพจของเราตลอดมานะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ